ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติราชการเพื่อประกอบการพิจารณา ผู้รับการประเมินนายชาญชัย ผสมวงศ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ ภาระหน้าที่สอนในภาคเรียนที่ 1 กับสอนวิชาฟิสิกส์ม.4 ฟิสิกส์ม.6 รวมทั้งหมด 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการจัดการเรียนรู้ได้ออกแบบและพัฒนาหลักสูตรแผนการจัดการเรียนรู้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ออกแบบและจัดการเรียนรู้แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องแรงและการเคลื่อนที่ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียน ได้จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างและพัฒนาสื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลายเหมาะสมกับความสอดคล้องตามมาตรฐานกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนรู้ได้ทำวิจัยในชั้นเรียน การพัฒนาทักษะวิชาฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่ของเรียนชั้นม.4 ด้านการจัดการเรียนรู้ได้มีการออกแบบบรรยากาศชั้นเรียนให้สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล การจัดการเรียนรู้มีการอบรมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 2. ด้านการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนรู้ได้จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับสารสนเทศของนักเรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ให้มีความรู้ความสามารถและสมรรถนะต่อวิชาชีพครู 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งในสถานศึกษา ได้นำความรู้และความสามารถที่ได้การพัฒนามาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ขอบคุณสำหรับการรับชม